It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ เป็นวันเกิดนักร้องสาวสุดสวยคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ชื่นชอบเขามากๆเลยนะครับ นั่นก็คือพี่หวาย ปัญญ์ธิษานั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่หวายนะครับ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะไปฟังเพลงต่างๆของพี่หวายเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยนะครับทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะไปติดตามผลงานใหม่ๆของพี่หวายเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่หวายเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับและผมเองก็ชอบฟังเพลงพี่หวายมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้เขาฟังซะหน่อยก็แล้วกันนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่หวายครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้พี่ฟังนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่หวาย Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่หวายครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่หวาย ปัญญ์ธิษาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แบบได้มีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงด้วยกันเนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมด้วยเนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้ไปออกในช่อง YouTube ของเขาด้วยเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แบบได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันได้ทำคลิปด้วยกันเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่ได้ไปออกในช่อง YouTube ของเขานะครับสักวันหนึ่งนะครับคงจะได้ไปออกในช่อง YouTube ของเขาแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นี่ถ้าเกิดผมได้เจอพี่หวาย ปัญญ์ธิษาตัวจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตกแต๋วแตก จนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ ที่ได้เจอนักร้องสุดสวยอย่างพี่หวาย ปัญญ์ธิษาเนี่ยผมคงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับคงตื่นเต้นไปทั้งตัวแล้วนะครับหวังว่าผมกับพี่หวาย ปัญญ์ธิษาเนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับ พี่หวายครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่หวายครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปฟังเพลงใหม่ๆเนี่ย ก็ไปฟังกันได้เลยนะครับทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ ของพี่หวายนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่หวายครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.